เหมือนเราเขียนยันเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่เรียกสูตรเนี่ย
ครับ
ไม่เกิดไม่เกิดก็คือไม่ขลัง
ครับ อืม
ต้องให้ปฏิบัติงานได้จริง
ครับ
ต้องกันได้จริง
อืม
นะต้องใช้ได้จริง
ครับ
นะเห็นหน้าโมเห็นใจ
อืม
นะพุทธหลงไหลทางงง
อืม
หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทัก
อืม
หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายจม เมตตามหานิยม มึงอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากู
อืม
บางคนเรียกสารพัดสูตร
อืม
นะหลงโมหลงพุทธหลงทานหลงจะมาหาหลงพิศวงหลงในตัวกู
อืม
หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทักหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายชม
อืม
นะราชาเทวีมนตรีละขัง จิตตังสรังจิตตังมะมะคุณมารพรอภิวัตคำประสาทประสิทธิ์สถาผลกำเริบฤทธิ์โดยมงคลพระทักษิณตามมุตลงมา
ครับ
ขึ้นหอพระนารายณ์ระงับจิตเอาทุกติดเทนถวายทั้งซ้ายขวาเอาหินผลจันน้ำมันทาณมาทองมาณมาโชคมาณมาราบมาณมาการงานมา เรียกให้มาบังเกิดนะเมื่อหญิงชายแฝนเบี้ยแก้ของอาตมาภาพหรือวัตถุมงคลเนี่ย
ครับ อืม
ใครประสบพบปะขอให้เขารักขอให้เขาเมตตาสงสาร
ครับ
ไม่ใช่เขามารักหลงงมงาย
อืม
ให้เขาเห็นเกิดเมตตานึกอยากจะช่วย มีตังอยากให้ใช้ มีหนมอยากให้กิน
อืม
มีงานอยากให้ใช้
ครับ
ประสบพบปะ ไม่ได้สอนให้งมงาย อย่ามาดราม่าอาจารย์เจี๊ยบไปว่าสอนงมงายบ้าบอคอแตก
ครับ
แต่ถ้าเชื่อเอาลองไปใช้
อืม
นะ
ครับ
อาตมาภาพเนี่ยเสกมาชุดเนี้ย
ครับ
โอ้โหเยอะแยะมาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ต่ำกว่า300 วัด
ครับ
300 วัดเนี่ยกี่จังหวัดตั้งแต่เหนือจดใต้
ครับ
ถ้าโยมไม่รวยก็อาตมาพูดไม่ถูกแล้ว
อืม
มันจะพูดยังไงนะ
ครับ
ไม่อยากใช้คำหยาบ
ครับ
นะ
อืม
บางคนเนี่ยถูกคุณถูกไสยบางทีมันวิ่งตามตัวเหมือนเข็มทิ่ม
ครับ ครับ
บางคนจะเป็นเนี่ยวันพระวันโกนเนี่ยมันมีอะไรทิ่มวิ่งตามกระหลัง
อืม
นะถูกคุณถูกไสยถูกกระทำลมเพลมพัดไปหาหมอหาเจ้า
ครับ
นะไปฝังลูกฝังรอยเขียนชื่อเขียนนามสกุลทำ
ครับ
วิ่งมาหาอาจารย์เจี๊ยบทางนั้น
อืม
บางคนเนี่ยอยู่ปรานบุรีก็บอกแล้วไปดูภาพเก่าๆ
ครับ
เขาก็ไม่เชื่ออะไรแล้วมึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย
อืม
เบี้ยแก้หลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชา
ครับ
แล้วมันดียังไงอ่ะไม่รู้มึงก็ลองดูดิเขาว่ามึงก็ลองดูดิเขาก็อธิษฐานเขาก็วางตามแขนตามขา
อืม ครับ อืม อืม
เขาก็ภาวนาภาวนานึกถึง
อืม
จะบอกว่านึกถึงหลวงพ่อเจี๊ยบหน้าตาหลวงพ่อเจี๊ยบเป็นไงกูก็ไม่เคยเห็นเขาว่างั้นนะ
ครับ
หลังจากอาราธนาแล้ว
ครับ
จากกลางค่ำคืนเนี่ยมันเคยจี๊ดเคยวิ่งเคยเจ็บ
ครับ
ตามแข้งตามขาปวดแข้งปวดขา
ครับ
แต่กลับดีขึ้น
ครับ
บางคนเนี่ย
อืม
จะเอาไปแฝนเบี้ยบ้านวันเนี้ย
ครับ
นะบางที่บางทางแรง
ครับ
นะ
อืม
บางที่บางทางแรง
ครับ
เบี้ยแตกก็มี
อืม
เพราะประหลอดมันออกมารับออกมาช่วย
ครับ
มีเบี้ยตัวเดียวล่ะ มีเบี้ยองค์เดียวล่ะโยมไปเถอะ
อ่าฮะ
นะ โดยเฉพาะเนี่ยที่การันตีได้เลยตอนนี้นะเบี้ยแก้นะ
ครับ
อีกวัดหนึ่ง